สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมรถเข้ามาใหม่นะครับก็ยินดีภูมิใจนำเสนอเลยสำหรับ
ใช่ค่ะ
Isuzu D-Max All New 1.9 เกรด S เป็นรุ่นคุ้มทุนนะครับคันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเรื่องล้อไม่ต้องคุยกันนะครับผมเรื่องร่องรอยไม่ต้องคุยกันเพราะรถไม่มีการ
มีแค่นี้เองใช่
ไม่มีการชนหนักไม่มีพิวเข้ามาก็เรื่องล้อเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่นะครับเรื่องล้อไม่ต้องคุยกัน
ก็คือว่าเดี๋ยวพอเห็นโฉมล้อจะไม่ใช่ล้อนี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวจะ
ใช่ก็เดี๋ยวต้อง
ทำเป็นล้อใหม่แม็กใหม่ให้
ใช่ครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สภาพเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันเลยนะคะว่ารถไม่มีการใช้งานเลย
ก็คือแม็กไลเนอร์ก็เหมือนว่าพอใส่ปุ๊บแล้วลูกค้าถอดออกเดี๋ยวไปดูเลขไมล์แล้วจะตกใจ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแม็กไลเนอร์เดี๋ยวเรามีแถมให้อีกแน่นอนนะคะของแถมเยอะ
นะครับ ใช่หรือถ้าลูกค้าไม่ชอบแม็กไลเนอร์ก็เดี๋ยวเราเก็บร่องรอยขอบๆให้
มากๆใช่ค่ะ บอกได้หมดเลยนะคะสามารถบอกคุณฟุกได้เลย
นี่รอยตรงนี้รอยบุบ นะครับ นี่คือสีที่เขาวงมาอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่เห็นรอย <laughs> ก็คือที่เรามีช่างชำนาญการนะครับเคาะโดยไม่ต้องทำสี
ค่ะ ใช่ไม่มีแบบเป็นสีเดิมเลย
เดี๋ยวให้ดูข้อมูลนะครับผมเดี๋ยวให้ดูข้อมูล
ค่ะ คันนี้สดจริงๆเราแบบว่าภูมิใจนำเสนอจริงๆแล้วก็อยากรีวิวจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นรถวิ่งแค่เท่าไหร่เองคะ
ปั๊บ
โอ้โห
เฮ้ยยัง
<laughs>
ไอ้ ไม่ได้ดูสำเนาก่อนดูสำเนาก่อน
เราต้องดูสำนักวันนี้เรายังไม่เห็นเลยเพิ่งเห็น
ปี 2018
อุ้ย อุ้ย
เราล้อเล่นผมล้อเล่นนะครับอย่าเพิ่งด่าผมนะผมดีใจพอรถมันสวย
<laughs> ปี 18 ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็ดูนี่
เป็นรถมือเดียว
ดูอะไร
เข้าศูนย์ตลอดใช่ใช่
เช็คระยะมีเพิ่งจะระยะแรกเช็คตอน10,000 โล นะครับผมเช็คตอน10,000 โลเสร็จแล้วปุ๊บระยะต่อไปก็ต้องเช็คที่ 21,000 นะครับแต่รถคันนี้วิ่งมาแค่ 17,000 17,807 กิโลนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีการกอไม้ไม่มีการหมกเม็ดแน่นอน
ใช่แต่ว่ามันอาจจะเลขไมล์อาจจะเพี้ยนเพราะเดี๋ยวต้องไปวิ่งไปเช็คนู่นเช็คนี่นะครับ
ใช่ค่ะ ก็ราวๆไม่เกินนี้แน่นอนแล้วก็โอ้โหข้างในมาจริงๆในดูบุ๊กสวิกหน่อยน่าจะมีมันต้องมีอยู่แล้ว
โห เป็นไงนี่มีแค่แบบรอย ไอ้บุ๊ก อุ้ยโห
โอ้โหเยอะจัง
เต็มเก๊ เต็มเก๊เดี๋ยวรถเสร็จให้ดูทีหลังนะครับ
กลัว
ไม่อยากรื้อเดี๋ยวเขาด่าไปรื้อมาแล้วไม่เก็บเพราะมันเป็นเวลาเย็นแล้วนี่ตอนณเวลานี้เป็นณเวลา
เยอะจัด ใช่ค่ะ
5:30
ใช่รถยังเข้ามาไม่หยุดเลยนะคะ
ไปแล้วนะครับผมรถเพิ่งจะเข้ามานะครับเป็นเวลาเลิกงานแล้วแต่ ลูกค้าทุกๆท่านผมอยากให้ดูให้ชมก่อนใครนะครับท่านใดที่สนใจติดต่อกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่า2คันที่เราเพิ่งรีวิวไป4ประตูนั่นขายสดไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่ ขายสดไปแล้วนะครับผมแล้ว
แล้วก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับผม เนี่ยหาสี่ประตูเตี้ยรีบเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ออกอากาศตอนกี่โมงแต่ตอนนี้เป็นเวลา 5:30
ใช่ค่ะ
นะครับ
อาจจะเป็นเย็นนี้ก็ได้แล้วก็ถ้าใครที่กำลังมองหาไททัน4ประตูเกียร์ออโต้สีขาวมุกปี 17 ไมล์ 50,000
เดี๋ยว จะมีเข้ามา นะครับ
กำลังจะเข้ามานะคะ
เข้ามา ตอนนี้คือรถประมูลไม่ได้รถบ้านซื้อเข้าแม่งเลย
ใช่ค่ะ
ขอใช้คำหยาบนิดนึง รถบ้านซื้อเข้าแม่งเลย
โอ้โหมันสวยจริงอุ้ยไม่ได้แกะเลยนะคะถุงเอาไม่ต้องแกะ
โอ้นี่คือฝากระโปรงนี่เขาไปใส่โช้คมาให้นะเนี่ยเป็นโช้คแล้วก็มีนี่ไอ้นี่คำตั้งหักไอ้นี่ยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ย
โอ้โห ใช่ แล้วเขาทำไมไม่ถอดออกคะ
เพราะว่าเขามีโช้คแล้วก็คือแบบอันเนี้ยมันก็ดีนะมันก็คือแบบสำหรับถ้าถอดโช้คออกแต่เนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้ว
ฝาก็เป็นฝากระโปรงเดิมแต่ดีนะคะที่เขาไม่เปลี่ยนเป็นคาร์บอน
ฝากระโปรงเดิม ใช่เพราะเดี๋ยวถ้าน็อตถอดแล้วจะอันนู่นอันนี้กันนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือไม่มีรอยถอดเลยเครื่องก็ยังกิ๊บๆอยู่เลย
โหเนี่ยเครื่องโหรถวิ่งหมื่นกว่าโลครับคุณ มันจะแบบหาใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ
บอกแล้วว่าผู้บริหารเราได้อย่างสั่งจริงๆนะคะทั้งเลขไมล์ทั้งรอยมาร์กอยู่ครบ
ไม่ใช่ว่าไปกอไม้นะนี่
ใช่
book service ก็มี
ซื้อไปทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ นี่ซื้อไปแบบ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนี่รถเพิ่งเข้าใหม่จริงๆจะเป็นรอยคราบฝุ่นบ้าง
วิ่ง เนี่ยคือมีรอยมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยรอยคราบไอ้นี่เหมือนคราบที่เขาไปเข้า car care จากศูนย์น่ะแล้วคือเนี่ยน้ำยามันยังอยู่แล้วก็ปล่อยรถยึดมา
อืม ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็คือปล่อยสู่ท้องตลาด <laughs> แล้วมันไม่รู้เนี่ยรถไปอยู่ไหนไม่รู้
<laughs> ปล่อยสู่ตลาดกว้างเลยนะคะ
ใช่ หรือเขาขายดาวหรืออะไรมาไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวว่าดูกันอีกทีหนึ่ง
อุ้ยเท่เนาะมันเท่ไหนลองทำใหม่ มันเป็นเหมือนเขาทำโชคมาให้แล้วนะคะ จะเอาออกก็ได้
ใช่
<laughs>
แต่ว่าน่าจะเอาออกนะครับน่าจะเอาออก
เนาะ ใช่เพราะรถเราต้องเดิม
เพราะว่า ใช่
ส่วนเรื่องราคานะคะ inbox มาได้เลยเดี๋ยวเราจะรีบตั้งราคาให้เลยนะคะคันนี้เป็น cab เอ้ยเป็น
สี่ประตูเกรด
4 ประตู
S
เป็นเกรด S นะคะได้เป็นปี
นะครับ
18 เลย
ใส่โลโก้แดงมาให้เลยด้วย
โอ้เท่มากๆอ่ะผ่านไปสำหรับคันแรกนะคะ
<laughs> โลโก้แดงด้วย รถมาไกลนะครับเนี่ย อ๋อว่าแล้วทำไมเลขไมล์มันถึงไปอยู่ที่ประมาณ 17,000 เพราะว่ารถมันวิ่งมาไกลมาจาก101
ค่ะ โอ้
นี่ขับกันมาเลยเนี่ย
เหรอ
ผมล้อเล่น
<laughs> เกลียดอะ <laughs> เริ่มไม่ค่อยชอบนะ
<laughs> ล้อเล่นนะครับ
แอดฮาร์ดนะคะก็จะมีสเกิร์ตมาให้
แอดธาตุ
มันก็จะหมดเวลาแล้วแต่เราก็ต้องไปกันแล้ว
ใช่ก็คือ
แต่เราต้องรีวิวก่อน มันไม่มีร่องรอยจริงๆ
วันนี้จะมานำเสนอ
ใช่ ก็จะใสๆอย่างนี้เลย มีสเกิร์ตข้างล่างมาให้แล้วเรียบร้อย เฮ้ย
ใช่
น้อยมากนะที่จะเห็นแบบว่าสเกิร์ตแบบว่าติดแอดฮาร์ดมาอย่างเงี้ย
เอาเขาล็อกไปแล้วเก็บรถแล้ว
อ้าวเราไปแล้วอะ
เดี๋ยวล็อกรถให้เขาก่อนนะครับ
ก็เบื้องต้นนะคะ วันนี้มีเข้ามา3คัน หรือจะเป็นซิ่งๆอย่างนี้เลยก็มีนะคะ จะเป็น Vios เดี๋ยวเรื่องแม็กใหม่ยางใหม่เราต้องเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะทำให้เป็น รถเดิมๆ
วีออสซิ่ง
ใช่ Vios ซิ่งนะคะ
นะครับผมแต่พูดถึงว่ารถที่มีติดกิ๊บล็อกฝากระโปรงมานะครับมันมีข้อดีนะครับเพราะว่า ไอเขาเรียกว่าเวลาปิดกระโปรงเนี่ยแล้วก็ปั้งปั้งปั้งแล้วคือเนี่ยมันมีน้ำหนักนะครับชุดหน้าเนี่ยจะทำให้กันชนมันตกรถทุกคันนะครับผมบางทีกันชนมันอ้ามันอะไรไม่ใช่ว่ารถ
ค่ะ มันจะตก แต่เนี่ยมิดชิดเลย
ใช่เนี่ยติดกิ๊บมามันก็ดีนะมันมีข้อดีนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะลูกค้าแบบบางคนนี่ตกทุกคันเลย
เนี่ย ใช่ก็คือขนาดรถส่วนตัวที่ใช้งานหรือว่ารถในร้านทุกคันเนี่ยมันตกทุกคันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ติดกิฟมันมีข้อดีนะครับผม
โอ้ยลูกค้าแบบว่าผู้ใช้งานคนเก่าเนี่ยเขาดูแลรถดีมากใช่เขามือเปิดให้หมดเลย
ครอบมือเปิดมาหมดเลยนะครับ มือเปิดนี้ของ Vios เลยเนี่ย
เหมือนเขาต้องรักรถมากจริงๆนะคะ
ใช่
ก็เบื้องต้น
เนี่ยร่องรอยเนี่ยเอาเนี่ยให้ดูรอยเนี่ยเอาเนี่ย
มันไม่มีอะไรใช่อ้าวลบรอยทำไมล่ะรอยไปหมดแล้ว
เอาตายแล้วก็คือเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องไปเก็บสี
<laughs> ใช่ค่ะรถมือสองนะคะต้องเปิดใจนิดนึงอาจจะมีร่องรอยบ้างแต่ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น
เนี่ย แต่ว่าลูกค้า เวลามาเคาะนะครับ ตัวถังกับกันชนอ่ะมันกันชนมันเป็นพลาสติก
ค่ะ
เสียงมันไม่โป้งๆนะครับเสียงมันจะตึงๆนะครับ
<laughs> ก็
เนี่ยกันชนเป็นพลาสติกหรือว่าบางทีถ้าแบบบางทีกันชนมันมีรอยฉีกรอยอะไรคือมันเบิกได้เลยนะครับเราสามารถเบิกแท้ศูนย์มาได้เลย
ใช่ค่ะ ของเราอ่ะไม่ต้องมาเคาะให้เจ็บมือ
นะครับ ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะ
สามารถนำเลขคัสซีไปตรวจที่ศูนย์ได้เลยดีกว่านะคะน่าจะชัวร์กว่า
ใช่ไปตรวจที่ศูนย์ได้เลยนะครับ เพราะว่า
ของเราตรวจได้ทุกคัน
เราเคยมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะครับ
ใช่
เราก็เลยกล้าที่จะไปตรวจแต่เราไม่เคยเอามาออกสื่อไม่อยากแบบ
ใช่ค่ะ
ให้มันเป็นเรื่องเรา
มีลูกค้าไม่มั่นใจเราพอไปตรวจก็ไม่มีอะไร
ไปตรวจแล้วเป็นไงล่ะครับบางทีก็เคยนะครับมีคนบอกว่าเนี่ยรถของผมอะโดนชนมาตัวถังแบบโย้เลยนะครับผมอ่ะ
<laughs> ค่ะ อ่าใช่
ก็ไปตรวจนะครับ
เราพาไปเลยแล้วหรือว่าคุณลูกค้าเลือกได้เลยใช่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ก็คือให้ใครมาดูก็ได้นะครับแล้วก็ไปเช็คศูนย์พร้อมกันเลยก็เอาเลขแชสซี่ไปเช็คเลยถ้ามันโดนชนมาจนตัวถังโยก็คือ
ใช
เราซื้อคืน
ใช่ค่ะเต็มจำนวน
นะครับคือต้องไม่ เราต้องไม่ชนหนัก
อืม
นะครับเรื่องร่องรอยมันปกติ
เพราะว่าเนื่องด้วย
นะครับ
KR Smart Car กิจรุ่งโรจน์ของเรานะคะไม่ได้มีเพียงสาขาเดียว
ใช่
เรารับประกันแน่นอน
เพราะว่ามีที่สาขานครปฐมสาขาราชบุรีแล้วก็สาขาน้องใหม่คิงคองบิ๊กคาอยู่ที่
ใช่ค่ะ
มหาชัยสมุทรสาครนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมชื่อ KR Smart Car กิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์ชื่อนี้เสียไม่ได้แน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
เสียหน้าได้ <laughs> เสียหน้าไม่ได้ อ่าเสียหน้าไม่ได้พูดผิด
เสียหน้าไม่ได้นะครับผม
อ่า
เสียชื่อเปล่าๆนะครับผมแล้วก็คันนี้ที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้าง
คันนี้ยังไม่ได้ล้างจริงๆก็จะเป็นวีโก้นะคะ
อันนี้วีโก้ Smart Cab
เออยังไม่ได้ล้างเลย
อันนี้ราคาก็3โผล่ก็สำหรับลูกค้าแล้วก็มันมีเนี่ยสีแบบเนี้ยที่ว่าเป็นวีโก้08อันนั้นก็200,000 กว่าบาทอันนี้ก็เลข3โผล่นิดหน่อย ล็อกรถคือถึงเวลาเลิกงานแล้วเขาจะกลับบ้านกันหมดแล้วแล้วเรา
เอาล็อกหมดเลย จะกลับบ้านแล้ว ก็คันนี้จะได้เป็น Hilux Vigo นะคะ
อันนี้เป็นรุ่น Smart Cab แคปเปิดได้
อุ้ยเนียบมากเลยนะคะเป็นปีอะไรเนี่ย
นี่ปี2010 2011อ๋ออันนี้คือรถ เก็บงานแล้ว กล้าบอกเลยนะครับผมนี่ก็คือเก็บงานเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าก็คือแบบมองไปก็เหมือนว่ารถมันอาบน้ำมาแล้วนะครับผมแต่ว่ารถมันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำ นะครับผมเรียบร้อยก็คือรอขัดล้างแล้วก็เอาไปโชว์หน้าร้าน
ใช่ค่ะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะของเรามีรับประกัน
นะครับผม เพราะบางทีนะครับลูกค้าที่ตอนที่ ถ้าลูกค้ามีประกันประเภทหนึ่ง คุยกันง่ายๆลูกค้ามีประกันประเภทหนึ่ง แล้วรถลูกค้าเป็นรอยขีดข่วนขนแมวรอบคัน
ค่ะ
คุณลูกค้าจะทนขับ อยู่แบบนั้นไหมแล้วเห็นรถตัวเองแบบ มองก็พอมองแล้ว อะไรเงี้ยทุกวันสุดท้ายแล้วเป็นไงครับก็ต้องเคลมประกันประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ประกันประเภทหนึ่งเขาเห็นปุ๊บเขาสาดรอบคัน
อืม
นะครับเขาสาดรอบคันอยู่แล้วเขาไม่มาแบบเก็บตามจุดนะครับแล้วบางทีแบบอย่างอุบัติเหตุมีลูกค้านะครับที่บางทีเขารถเข้ามาเขาก็บอกว่ารถเขาไม่ได้ชนหนัก
ค่ะ
แต่บางทีแบบเขาเปลี่ยนยกตะเข็บนะครับ ศูนย์ป้ายแดงประกันเคลมประเภทหนึ่งก็จะแงะยกตะเข็บนะครับบางทีเราก็เข้าใจนะครับผม ประมาณนี้มันไม่มีอะไรมากนะเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูรอบคันใช่ค่ะ
เราฟังเสียงเคาะเป็นไงครับโป้ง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  เสียงโป่งเหมือนไม่ได้ทำสี
ก็เป็นตัว E นะคะคันนี้ก็เป็นตัว E สีสวยนะคะชอบ
ตัว E นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปขัดไปล้างก็ขายได้
ใช่ค่ะจะดูเป็นล้อเดิมก็ได้ไม่ใช่ล้อนี้นะคะหมายถึงว่าแบบเป็นแม็กเดิมแม็กจากโรงงานแต่เป็นยางใหม่หรือว่าจะดูเป็นพวกแม็กแต่งอย่างนี้ก็ได้
ใช่เป็นไง ใช่ครับก็อย่างที่บอกคือเรื่องล้อเราไม่ต้องมาคุยกันนะครับ
เดี๋ยวพาไปดู
เรื่องล้อไม่ต้องมาคุยกัน
ใช่ของเรานะคะสามารถเลือกได้ สามารถพูดคุยกันได้ของแถมส่วนมากเราจะแต่งโดยที่เสร็จสรรพแล้วเราก็ไม่ได้บอกออกไปว่ามีแถมอะไรบ้างเหมือนเราไม่ได้แถมแต่คือเราใส่ไปแล้วนะคะ
ใช่ ใช่เราใส่ไปแล้วอย่างเนี้ยรถไม่มีแม็กไลเนอร์มาแต่ว่าเราก็ต้องใส่ให้
ใช่ ใช่แล้วก็แม็กใหม่ยางใหม่เราก็ต้องใส่ให้นะคะ
ใช่แต่เราก็ไม่เคยบอกว่าเนี่ยแม็กไลเนอร์เราแถมนะ
ใช่
เรามันของมันต้องมีอยู่แล้ว
เหมือนว่าเราไม่ได้บวกเพิ่มแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพูดอีกแบบว่า
เนี่ย ใช่
มาโปรโมท
เนี่ย
ก็คือว่าเรา
ล้อสต็อกยางนะครับแต่ว่า
ทำให้เลย
ไอ้ล้อเวลเนี่ยมันจะมีจำกัดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
TE ซะส่วนใหญ่เพราะสต็อกมันเป็นส่ต็อกแบบเดียวกันหมดนะครับ
ใช ก็จะเป็นแบบใหม่ๆเลยนะคะลงแบบใหม่ๆไม่ใช่ของเก่านะคะ
คือของใหม่นะครับ
ก็จะเป็นแบบใหม่ๆอย่างนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยววันหลังเราว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเราไม่ต้องเอาสติกเกอร์ออกดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวให้สติกเกอร์ลูกค้าไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นของใหม่
ก็ใส่ไปอย่างนี้เลย ให้สติกเกอร์ ใช่ค่ะ
ครับแต่บางทีก็อย่างที่บอกนะครับใหม่แต่ว่ายางอ่ะมันเป็นยางค้างปี
อืมใช่
ใช้แต่ของมันใหม่มันก็ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับคือเราอย่าไปดูปีไปดูที่อะไรเราดูที่สภาพยาง
ใช่ค่ะ โอ้ก็ดูดอกซะขนาดนี้นะคะ
ซะดีกว่านะครับ
โอ้ชัดมาก
บาง ทีถ้าแบบอุ้ยทำไมปีใหม่แต่ว่าแบบดอกมันจะหมดแต่ว่าเขาไปแกะดอกใหม่มันก็มีนะครับเราต้องดูตามหลักความเป็นจริงนะครับคุณลูกค้าทุกท่าน
ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเช็คระยะข้างนอกเนี่ยเราจะมีให้เอารถขึ้นหอยเนี่ยพอรถเข้ามาเราก็จะขึ้นหอยก่อนเลยนะคะ
นี่เลยนี่เลย ใหญ่
ใช่มีแบบว่ามาตรฐานเลยแล้วเราก็จะเช็คของเราก่อนว่าเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์อีกรอบหนึ่ง
ใช่เราต้องเช็คสูตรทุกคันนะครับ
แต่ชอบคันนี้มาก
คันนี้ก็คือการันตีศูนย์ยังอยู่อันเนี้ย
ใช่ค่ะหรือใครจะหาพวก
3 ปีแสนโล
ใช่หรือใครจะหาพวกนิสสันมาร์ชเกียร์ธรรมดาผ่อนประมาณ3,000 ถึง 4,000 4-5,000 อะไรเงี้ยมีหมด
ใช่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็แว่วๆมาว่า
คุณลูกค้า
ใครที่หาไททันอยู่นะคะ
ไททันเกียร์ออโต้4ประตูได้สีขาวมุก วิ่ง 50,000 กว่าโลปี 2017 นะครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็
ขอให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้เลย ใครได้ เอ้ย ใครเร็วคนนั้นก็ได้นะคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับผมท่านใดที่หรือฟิตเลยนะครับผม
เตรียมเอกสารไว้เลย
พอเอกสารมาทำเรื่องจองแล้วก็เนี่ยโดยที่ไม่ต้องเห็นรถผมก็กล้ารับประกันนะแต่ถ้า
รถไม่สวยจริง
ลูกค้า มาเห็นรถแล้วไม่สวยโอ้ไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีอ่ะยกเลิกได้เลยนะครับเอาตังค์คืนได้เลยนะครับ
ค่ะ
จริง
หรืออยากจะหา หรือจะให้เราหารถให้ใหม่เลยก็ได้
ใช่นะครับผมก็บางทีแบบจะหามาก็อย่างที่บอกหามาแล้วปุ๊บไม่ถูกใจลูกค้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ขายให้ท่านอื่นไปไม่มีปัญหาเราไม่ผิดใจกับลูกค้าที่หลังอยู่แล้วนะครับ
ก็ทำให้ได้นะคะ ค่ะ โอ้มีรถเข้ามาเยอะ
เนี่ยก็เนี่ยรถเข้ามาเยอะนะเนี่ยเนี่ยลองแผนกล้องให้ดู
นี่ยังไม่ได้ทำเลยเพิ่งเข้ามา ใช่
พอแล้วเดี๋ยวจะว่าเราโม้อีกนะครับ
<laughs>
คือรถมันมีแต่บางทีแบบมันก็ไปอยู่ตามศูนย์แล้วก็บางทีมันอยู่ลานประมูลก็มีรถมันยังไม่ได้ขนส่งมานะครับเพราะว่าบางทีแบบจะให้พนักงานวิ่งไปเอามันไม่คุ้มกันนะครับเผื่อบางทีแบบรถมัน
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหมายความว่าไม่มีใครอยากให้เกิด
ค่ะ
ถ้าขึ้นเทรลเลอร์มาเลยก็คือจบ
ใช
นะครับก็คือล็อตเดียวมาเป็นล็อตเลยก็เหมือนรอบที่มันผ่านมานะครับวันหนึ่งเทรลเลอร์มาลง3รอบนะครับรอบที่ผ่านมาก็
่ ใช่แล้วคราวนี้พอลูกค้า walk in เข้ามาดูหน้าร้านเนี่ย ก็จะคือจะจองแล้วจะขายเลย แล้วเราก็จะเอารถเก็บเลย
ใช่
แล้วก็จะไม่ได้รีวิว
ไม่ได้รีวิวนะครับเพราะ
ใช่บางคันที่แบบเห็นใน trailer ทำไมไม่เอามารีวิวอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ารถลูกค้าเรารีวิวไม่ได้นะครับเพราะบางทีแบบลูกค้าทำเรื่องผ่านตั้งแต่รถยังไม่มาเลย
ใช่ค่ะ อืม
ถ้าเรื่องที่ผ่านแล้วยิ่งแล้วใหญ่เราเอารถลูกค้ามารีวิวไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขออภัยด้วยในบางทีในบางครั้ง <laughs> นะครับ
โอ้รถสวยมากๆเลยนะคะ ก็สภาพรถแต่ละคันถือว่าคัดมาแล้วเรียบร้อย
ใช่รถคัดมาแล้วทุกคันนะครับผมรถคัดเกรด
ใช่และ รถของเราจะต้องมีตรวจเช็คระยะศูนย์ไปที่ศูนย์อีก แล้วก็มีตรวจเช็คสภาพจากบริษัทกูอินสเปคชั่นอีก 344จุด
ใช่ แล้วก็ บางทีแบบรถมันมีร่องรอยเราก็ต้องส่งไปที่อู่นะครับผม
ใช่ค่ะ
ต้องส่งอู่ไม่ใช่ว่ามาทำสีพ่นกันอะไร
ไม่ใช่นะคะของเรามีอู่รองรับ
ไม่ใช่นะครับผม ใช
โอ้โห
่
มีเยอะมากใช่
คือเหมือนเป็นอู่ประกันของเราอะไรเงี้ยก็
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับผม
ก็คือบอกหมดเปลือกเลยนะคะ มีทุกอย่างเราไม่มีการหมกเม็ดแน่นอน
คือ เราไม่ต้องหมกเป็นลูกค้าเราจะหลอกลูกค้าทำไมคือเรา
ค่ะ
ค้าขายกันด้วยใจดีกว่านะครับ ประมาณนี้
ก็4ประตูนะคะ ที่คุณลูกค้าหาเป็นตัวสูงหรือตัวเตี้ยเรานำมาให้แล้วนะคะ เป็น Isuzu ต่อไปไททันเรากำลังจะเข้ามาแล้ว
ใช่
หรือใครจะหาเป็น Revo ก็จะเข้ามาเรื่อยๆใช่ค่ะ
พี่โบก็กำลังสั่งรถอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราก็มา พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้เราก็พักกันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับท่านใดไวก็ฟิตก็มาทำเรื่องได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรื่องผ่านก็จะมีรถเข้ามารองรับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็
สำหรับนี้
ฝากติดตามก่อน
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ